ครับผมสวัสดีครับก็กลับมาพบกับผมกับช่างต้นกันอีกเช่นเคยนะครับผมกับหน้างานสร้างบ้านสไตล์นอร์ดิกนะครับผม หน้างานบ้านหลังนี้อยู่ที่ปากน้ำนะครับก็วันนี้วันพฤหัสที่ 13 ตุลานะครับผมเราก็มาเริ่มงานกันตอนเช้าเลยก็คืองานของเช้าวันนี้ครับเราจะทำการยกแผ่นขึ้นติดตั้งด้านฝั่งนี้นะครับผมเป็นบานขนาดเป็นแผงผนังขนาด1 เมตรสูง3 เมตร4 เซนนะครับผมแล้วก็ <coughs> สำลัก ฝั่งนี้นะครับผมเป็นบานหน้าต่าง กว้าง1.92 เมตรนะครับสูง3 เมตร4 เซนเช่นเดียวกันนะครับแล้วเดี๋ยวจะยกขึ้นตั้งตึ้งนะครับแล้วเสร็จแล้วปุ๊บวันนี้ตั้งเป้าไว้ว่าจะหล่อให้ได้อีก2แผงเหมือนกันนะครับผมแล้วก็ ถ้าเสร็จเร็วก็คือจะไปใส่ตัวในส่วนของ อาเสแล้วก็เวียนในส่วนของจั่วนะครับผม โอเคครับนั่นเดี๋ยวเราไปลุยกันเลย ครับผมผนังที่แผ่นที่1ติดตั้งเสร็จแล้วนะครับผมเดี๋ยวเตรียมต่อไปยกแผ่นที่2ตอนนี้น้องชายก็ช่างโบ๊ทก็กำลังไล่เชื่อมจุดค้ำยันเพื่อประคองกันแผ่นหักกลางอยู่นะครับผม แล้วเดี๋ยวเราจะมายกแผงนี้ขึ้นตั้งตำแหน่งตรงนี้ นะครับผมหลังจากที่เราได้ยกแผงนี้ขึ้นตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็เสร็จวันนี้นะครับก็วันนี้ค่อนข้างเสียเวลาไปเกือบครึ่งวันนะครับกับการ ยกแผ่นข้างนี้ขึ้นตั้งนะครับแล้วก็ ย้ายตำแหน่งของเครนทั้งหมดนะครับผมเห็นไหมครับของเดิมเครนมันอยู่ข้างในนู้นแต่นี้เราย้ายระบบมาทางด้านนี้นะครับแล้วก็ทำค้ำยันใหม่เพื่อรอบนี้คือไม่ต้องย้ายแล้วครับจบแล้ว เพราะว่าตำแหน่งของเขาได้ฉากแล้วนะครับผม แล้วก็ ตัวนี้นะครับผมรอยต่อของทั้งหมดเชื่อมเสร็จหมดเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้มีรอยต่อของเพจด้านล่าง เดี๋ยวจะตอกเหล็กเข้าไปนะครับแล้วก็ทำเชื่อมทะแยงเชื่อมข้อดึงค้ำยันกันแผ่น หลุดออกมาด้านนอกนะครับ อันนี้จะให้ดูแผงข้างหลัง ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมตอนนี้กำลังเริ่ม หล่อ แผงที่2
ครับผมคลิปนี้ก็จะเร่ง speed สักนิดนึงนะครับผมเพราะว่ารายละเอียดมันจะค่อนข้างใช้เวลาที่นานมากนะครับผมก็เริ่มแรกเลยนะครับผมก็คือจะเข้าแบบตีแบบด้วยเหล็กกล่องขนาดนิ้วครึ่ง3นะครับผมเสร็จแล้วปุ๊บวัดตำแหน่งตามตำแหน่งที่เราเคยวางเหล็กกันนะครับก็คือ1ผมจะวางเหล็กนิ้วครึ่ง3ไม่ใช่นิ้วครึ่ง3เหล็ก12มิลนะครับผม ข้ออ้อยวางเป็นแนวตั้งในแนวสูงก่อนนะครับเสร็จแล้วปุ๊บผมจะเอาข้ออ้อยเป็นแนวขวางนะครับแล้วก็มาวางตามตำแหน่งที่ผม mark ไว้แต่ละจุดนะครับผม เสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยบานเนี่ยมันจะมีหน้าต่างช่องที่มันเป็นหน้าต่างตรงนี้ก็คือผมก็ได้ทำการเชื่อมตัดประกอบในส่วนของเหล็กกล่องให้มันเป็นช่องสำหรับเพื่อเอาหน้าต่างบานอลูมิเนียมมาใส่นะครับก็ความหนาก็คืออยู่ที่ 7.5 ก็คือเหล็กกล่องนิ้วครึ่ง3นั่นแหละครับผมที่เอามาทำนะครับเสร็จแล้วปุ๊บเชื่อมเสร็จปุ๊บก็มายึดติดกับไม้แบบนะครับเสร็จแล้วทีนี้ต่อไปก็คือช่างโบ๊ทจะเป็นรับหน้าที่ก็คือเชื่อม จุดของเหล็กข้ออ้อยทั้งหมดนะครับผม แม้กระทั่งตำแหน่งของแผ่นเพจที่เราจะเอาไว้ใช้ยึดระหว่างรอยต่อแผ่น2แผ่นนะครับก็คือจะใช้เป็นการเชื่อมทั้งหมดนะครับเพราะว่าทางไม่ค่อยได้ใช้เหล็กไม่ใช่สิไม่ค่อยได้ใช้เขาเรียกอะไรนะลวดผูกนะครับเพราะสมมติจะเป็นงานเชื่อมทั้งหมดเลย ไวเมดนะครับที่เอาไวเมดมาปูก็ใช้เป็นการเชื่อมทั้งหมดนะครับก็คือพอเหยียบปุ๊บแล้วหัวเชื่อมจี้ตึ๊กนะครับผมมันก็ติดนะครับคือเชื่อมจนชินนะครับผมมันก็ติด แต่ถามว่ามีหลุดบ้างไหมมีครับมีแต่ว่าพอทุกครั้งที่เป็นการตรวจเช็คก็คือก่อนที่เราจะเทคอนกรีตเราจะยกแผ่นออกนะครับเพื่อทาน้ำมันในกรณีที่พอยกแผ่นออกปุ๊บเนี่ย เราจะเห็นตำหนิเลยว่าตรงไหนที่มันหลุดหรือเชื่อมไม่ติดนะครับเราจะมาซ้ำในตรงนั้นทันทีนะครับนี่ครับผมเอาไวเมดมาปูใช่ไหมครับพอปูเสร็จปุ๊บก็จะเอาหินเจียหรือกรรไกรตัดเสร็จปุ๊บเนี่ยก็จะเอาหัวเชื่อมเชื่อมติดกับตัวเหล็กข้ออ้อยเลยนะครับผม ตอนนี้ก็ปูนก็เริ่มผสมแล้วก็หมักปูนในที่แล้วนะครับผมเตรียมรอนี่นะครับผมนะครับพอเชื่อมเหล็กเสร็จปุ๊บเราก็จะยกแผ่นยกตะแกรงออกพอยกตะแกรงออกเสร็จปุ๊บเราก็จะเริ่มทาน้ำมันตัวนี้เพื่อป้องกันคอนกรีตติดแบบครับก็คือใช้น้ำมันพืชของเก่าที่เหลือใช้จากในครัวเรือนนะครับเอามาแล้วก็มาใช้เพราะว่าขายไม่ได้ราคาดีเท่ากับค่าน้ำยาที่เราซื้อน้ำยากันติดแบบนะครับตัวนี้คุ้มกว่าเยอะเลยนะครับแล้วก็มีเหลือใช้ตลอดเวลา ก็อันนี้จะให้เห็นนะครับผมก็เริ่มเทคอนกรีตก็คือจะมีลูกชายมาช่วยนะครับผมมีวันนี้ก็คือมีผมมีแฟนมีพ่อนะครับแล้วก็มี ช่างแบงค์อีกหนึ่งคนแต่พอดีช่างแบงค์รีบกลับบ้านก่อนนะเพราะพอดีว่าไอ้น้องสะใภ้พอดีเขาปวดฟันก็เลยพาไปหาหมอนะครับผมก็มีลูกชายกับหลานก็อยู่ช่วยกันเทแผงนี้จนเสร็จนะครับในส่วนแผงนี้เนี่ยถ้าผม ใช้ปูนทั้งหมดนะครับผสม อยู่ที่คอนกรีต5ลูกนะครับใช้ปูน5ลูกนะครับผมอันนี้นะครับ ครับผมก็จะประมาณนี้นะครับผมก็หลังจากนี้ปาดเสร็จปุ๊บเราก็เก็บของกลับบ้านนะครับผมแล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันอีกทีวันพรุ่งนี้ครับผม ครับผมก็สวัสดีครับวันนี้วันพฤหัสที่ 14 นะครับผมตุลาคมหลังจากเมื่อวานนี้ที่เราได้ทำการเข้าแบบและก็เทคอนกรีตจนเสร็จยันเย็นเลยนะครับผมก็จะเสร็จก็ช่วงเย็นนะครับก็วันนี้เช้ามาถึงปุ๊บเราก็รีบทำการแกะแบบหล่อทั้งหมดนะครับที่หล่อแล้วก็เอาเหล็กขนาบนะครับเพื่อป้องกันเวลาเรายกแผงเมื่อป้องกันให้ไม่ให้เขาหักกลางนะครับผมเพราะว่าโดยปกติในการยกแผ่นคอนกรีตพวกนี้ครับเราถ้าเป็นบริษัทใหญ่ๆเขาจะยกทั้งแบบหล่อนะครับเป็นไฮดรอลิกขนาดใหญ่เลยเขาจะยกขึ้นทั้งแบบหล่อเลยซึ่งเรามันประมาณว่าช่างคนจนนะครับผมไม่มีขนาดนั้นก็เลยต้องใช้วิธีประมาณนี้นะครับเอาเหล็กมาตั้งขนาบเชื่อมโดยการโผล่เดือยไว้จากโครงเหล็กนะครับ อันนี้นะครับผมจะจากในคลิปนะผมจะเห็นได้ว่าแผ่นที่เราหล่อขึ้นมานี่จะค่อนข้างแข็งแรงมากนะครับแล้วก็จะไม่มีการหักกลางนะครับทั้งที่ว่ามีขอบที่เป็นช่องหน้าต่างอยู่ทั้งซ้ายทั้งขวาเนี่ยมันจะมีความกว้างอยู่ประมาณ50เซนนะครับผม50เซนทีนี้พอเวลาเรายกเนี่ยถ้า1คอนกรีตไม่แข็งแรงพอ2เหล็กไม่ได้มาตรฐานพอนะครับมันจะหักนะครับผมแต่ถ้าถามตามหลักสูตรของวิศวะ ไม่ผ่านแน่นอนนะครับเพราะว่าการใส่เหล็กนะครับการใส่เหล็กกับขนาดของคอนกรีตผนังเนี่ยอย่างน้อยๆที่เขาทำคือ1จะต้อง10เซนนะครับของความหนา2เหล็กข้ออ้อยกับเหล็กที่เสริมเข้าในตัวผนังคอนกรีตเนี่ยมันต้องได้มากกว่านี้นะครับผมแต่ว่าทีนี้คือถ้ามองในตามหลักของช่างจริงๆที่ว่าทำจริงๆคือ มองประมาณนี้มันสามารถอยู่นะมันสามารถยกขึ้นได้ทั้งที่พี่ๆก็เห็นตรงที่ว่าผมยกขึ้นทั้งแผงในแนวแบนนะครับย้ำนะครับในแนวแบนอย่างที่เห็นในคลิปนะครับมันก็ยังไม่หักแต่ว่าที่เราจะต้องเสริมเพราะว่า1คอนกรีตผมเพิ่งเทเสร็จเมื่อวานพอเทเสร็จเมื่อวานปุ๊บเช้ามาปุ๊บผมยกเลยนะครับก็จะแสดงให้เห็นได้ถึงได้ว่าตรงที่ว่า ความแข็งแรงของคอนกรีตที่เราผสมนะครับอัตราส่วนและสัดส่วนปริมาณที่เราใส่เข้าไปเนี่ยทั้งหินและทรายและปูนเนี่ยมันได้ที่นะครับผมถ้ามันไม่ได้ที่จริงๆเนี่ยยกขนาดนี้หักนะครับ และนี่ก็คือพอเรายกเสร็จปุ๊บเราก็จะหมุนไปแล้วก็เอาไปติดตั้งทางด้านนู้นเลยคือจริงๆนะครับผมของบ้านหลังนี้เนี่ยถ้าสมมุติว่าทำ มันไม่มีปัญหาเรื่องการตั้งเครนนะครับทั้งซ้ายและขวา นะครับทั้งซ้ายและขวาก็คือถ้าสมมติเครนเนี่ยมันเดินได้ตรงๆนะครับไม่ต้องมาคอยแก้เครนอยู่ตลอดเวลาเนี่ยบ้านหลังนี้ผนังเนี่ยครับเสร็จไปนานแล้วนะครับผมแต่เนื่องด้วยนะครับเนื่องด้วยลูกค้าเนี่ย มีความประสงค์และอยากได้ผนังแบบนี้นะครับเพราะว่าหนึ่งเขาได้ติดตามเราจากในเพจนะครับซึ่งผมได้สร้างไว้หลายหลังเหมือนกันนะครับ ห้องเช่า20ห้อง2ชั้นผมก็สร้างเครนคุมทั้งตึกนะครับแล้วก็สร้างอะไรแบบนี้นะครับก็เดี๋ยวจะมาทำรีวิวให้พี่ๆดูอีกทีนึงแล้วก็มีโกดังเก็บรถแถวบางนาก็มีนะครับห้องเช่าแถวแพร่กษาก็ยังมีนะครับมีหลายที่แล้วก็บ้านสไตล์โมเดิร์นนะครับผมก็ที่ปากช่องก็มีนะครับผมแต่ว่าเดี๋ยวจะทยอยทำคลิปลงให้ได้ดูกันนะครับ ถ้าเพื่อนๆสนใจนะครับ ก็จะดีใจมากเลยทั้งช่วยกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับก็มาเข้าเรื่องกันต่อนะครับก็คือพอหลังจากที่เรา ยกผนังขึ้นตั้งเสร็จนะครับ ก็ใช้เครนนะครับสไลด์เข้าไปในจุดและตำแหน่งของแผ่นผนังนะครับ จะเห็นได้ว่าจะมีรอยนะครับรอยจุดดำๆที่ขอบของผนังทั้งหมดเห็นไหมครับ1แผ่นผนังจะมีจุดเชื่อมจุดหรือจุดจำทั้งหมด5จุด โดยจุดเชื่อมจุดจำเนี่ยมันจะมาจากเหล็กข้ออ้อยที่ผมพูดไปตอนต้นคลิปว่า วางเป็นแนวขวางนะครับแล้วใช้เหล็ก flat bar ขนาด3นิ้วคูณ3นิ้ว ของขอบต่อขอบทั้งหมดนะครับ เพื่อเอาไว้ต่อรอยต่อระหว่าง2แผงนะครับ พอต่อ2แผงเสร็จปุ๊บเนี่ยผมจะใช้เหล็ก flat bar อีกชิ้นหนึ่ง ขนาดนิ้วครึ่งคูณ3นิ้วเอามาแปะระหว่างแผ่น3คูณ3ต่อกันจะเท่ากับ3คูณ6เอานิ้วครึ่ง3นิ้วครึ่ง3นิ้วมาแปะแล้วก็เชื่อมวนนะครับ ผมก็จะกลายเป็นจุดเชื่อมต่อ แล้วก็จะมีเคสบางเคสที่พี่ๆถามว่า มันจะแข็งแรงไหมกับการเชื่อม5จุดนะครับพอดี ผมไม่ได้ถ่ายคลิปไว้แล้วก็พอดีทำแผงติดเสร็จสรรพไปเรียบร้อยแล้วก็คืออย่างแผ่นผนังพวกนี้ครับเชื่อมกัน5จุด แต่ตัวของตีนแผ่นนะครับยังลอยอยู่นะครับทั้งๆที่เราเชื่อมเสร็จ5จุดแล้วแล้วก็ เครนปล่อยรอกแกะโซ่เรียบร้อยแล้วนะครับผมแต่แผ่นเขายังยืนอยู่ได้นะครับ เพราะว่าความแข็งแรงของข้ออ้อยของเหล็กโครงสร้างที่เราใส่ไว้ให้กับลูกค้าภายในนะครับ ผมจึง มั่นใจและสบายใจได้ว่าปลอดภัยและแข็งแรงแน่นอนนะครับผมก็ตอนนี้ตั้งแผ่นเสร็จแล้วเดี๋ยวผมเตรียมตัวจะต้องไปเชื่อมจุดรอยต่อนะครับ แล้วก็ไปดูแนวของด้านหลังแผ่นนะครับ ว่าแนวระยะเส้นระยะฉากที่เราได้ทำแนวไว้เนี่ยได้ที่หรือเปล่านะครับ ผมนั่นเดี๋ยวผมขอตัวไปเตรียมตัวช่วยน้องๆตรงด้านนู้นก่อนนะครับ
ตอนนี้กำลังมาเร่งทำผนัง ด้านข้างนี้นะครับ ผมก็คือจะเป็นช่องหน้าต่าง แบบ ด้านนี้ แต่มีการเปลี่ยนแผนนิดหน่อยคือลูกค้าอยากได้เป็นบานตาย ก็ขนาดของหน้าต่างบานตายก็จะประมาณนี้ครับ กว้าง60สูง2เมตรนะครับ ผมก็คือเปลี่ยนจากขนาดบาน เมตร20เมตร10นะครับ บานเลื่อนเปลี่ยนเป็นบานตายนะครับ ผม ก็จะเท่ากับว่าจะเป็นช่องละ2บาน2บานนะครับ หารเฉลี่ย4อันก็จะตรงกันพอดีนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ นี่คือสองแผงนะครับ2แผง อันนี้ผมว่าเป็นขนาดของตำแหน่งหน้าต่าง อันนี้จะเป็น ตำแหน่งของการวางเหล็กนะครับ นี่คือตัวเลขการวางเหล็กถักทั้งหมด นี่คือตำแหน่งการวางหน้าต่าง ส่วนตรงนี้จะเป็นในส่วนของแผงผนังด้านหน้าบ้าน แผงสุดท้ายนะครับ ผมก็คือจะเป็นประตูเปิดเข้านะครับ แล้วก็ซุ้มวงกตจะเป็นซุ้มโค้งกระจกนะครับแล้วจะมีหน้าต่าง1บาน แบบนี้นะครับ อะไรวะโอ้แดกไอติมกันอีกแล้ว เอาโอเคครับมันเดี๋ยว
เจ้าของบ้านเลี้ยงดีครับ
นี่ครับเจ้าของบ้านเลี้ยงไอติมครับเลี้ยงไอติมเลี้ยงน้ำ
เลี้ยงเป็ดเลี้ยง
กินติมครับผมก็เดี๋ยว รีบใส่โครงเหล็กแล้วก็เทน่าจะได้สักแผงหนึ่งนะครับวันนี้ ฝนมืดมาอีกแล้ว โอเคครับผม ครับผมตอนนี้เราก็เข้าเฟรมนอกเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมตอนนี้กำลังเอาแบบหล่อหน้าต่างนะครับ ที่เป็นเฟรมในก็คือเดี๋ยวพอเราหล่อคอนกรีตเสร็จปุ๊บเราก็จะแกะแบบที่เป็นแบบเหล็กตัวนี้ออกนะครับผมเพราะผนังเรา มันมีความหนาอยู่ที่ 7.5 เซนนะครับผมก็คือ 3 นิ้วนะครับ ก็เดี๋ยว มันจะเป็นแบ่งหน้าต่างมีทั้งหมด4บาน แต่ว่าเราจะแบ่งเป็น2แผงใหญ่ เพื่อง่ายต่อการใช้เครนยกนะครับผมมันจะประมาณนี้นะครับ ตอนนี้ก็กำลังไล่ วางโครงเหล็กนะครับผม แบบนี้นะครับวางโครงเหล็ก ก็จะมีเหมือนเดิมเหล็กตัวแม่วางนะครับผมเป็นข้ออ้อย 12 มิลวางเสร็จแล้วก็จะมีพาด ขวางด้านบนนะครับเสร็จแล้วปุ๊บเดี๋ยวเราจะ ไปทำตัวนู้นกันต่อนะครับผม อันนี้นะครับผมจะเป็น รูปภาพโดยรวมของ โครงเหล็กที่จะใช้ถักเป็นแผงผนังนะครับและพร้อมเป็นหน้าต่าง 60 สูง 2 เมตรนะครับผมก็โครงเหล็กก็จะเป็นประมาณนี้ นี่นะครับผมช่องนี้ที่เห็นเล็กกว่าก็คือมันจะมารวมกันกับช่องนี้มันก็จะได้ขนาดที่เท่ากันกับ ตรงช่องกลางนะครับผมแต่ว่าอาจจะเล็กกว่ากันนิดนึงนะครับเพราะว่าผมเผื่อขนาดไอ้นี่ไว้ กันพลาด เอานี้ครับผมตอนนี้เสร็จแล้วเดี๋ยวเตรียมตัวจะเทปูน ยังไม่รู้ว่า2แผ่นนี้จะหมดกี่ลูกนะครับผม ตอนนี้ทรายเตรียมพร้อม ปูนเตรียมพร้อม ช่างผสมพร้อมนะครับ พร้อมไม่พร้อมไม่รู้ต้องพร้อมแล้วครับ <laughs> โอเคครับผมเดี๋ยวไปเตรียมตัวเตรียมเทคอนกรีตกันครับ ครับผมและขั้นตอนนี้คือหลังจากที่เราประกอบแบบเสร็จแล้วใช่ไหมครับเราก็จะยกโครงเหล็ก ออกไปตั้งทิ้งไว้ก่อนนะครับที่ไหนก็ได้เสร็จแล้วปุ๊บเราจะทำการทาน้ำมันน้ำมันที่ใช้ก็คือน้ำมันพืชเก่านะครับทาเพื่อป้องกันไม่ให้คอนกรีต ติดแบบนะครับผม แล้วที่สำคัญเลยคือตรงหัวของเฟรมที่ใช้สำหรับหล่อปูนนะครับตรงนี้เราจะต้องยัดโฟมไว้นะครับเพราะว่าไม่ให้คอนกรีตเวลาเราเทมันจะไหลเข้าไปเต็มนะครับเหมือนอย่างอันนี้ อันนี้นะครับผมใส่โฟมไว้เรียบร้อยอันนี้ยังไม่ได้ใส่เดี๋ยวเอาโฟมมาใส่ก่อน ส่วนตัวนี้ก็คือเดี๋ยวพอเรายกขึ้นตั้งเสร็จเรียบร้อยใช่ไหมมันจะเป็นลักษณะแบบนี้ แล้วเดี๋ยวเราก็จะถอดออกพอถอดออกเสร็จก็จะเป็นในลักษณะแบบนี้ โอเคนะครับผม ว่าไงตอนนี้ก็ แผนกผสมปูนไม่ใช่ผสมก็เริ่มผสมปูนกันแล้วนะครับ ปูนพร้อมทรายพร้อมคนผสมพร้อมนะครับผมตอนนี้ นี่ก็เด็กๆก็ไล่เก็บเครื่องมือไปนะครับเพราะว่าเทปูนก็น่าจะหมดเวลาแล้วเพราะตอนนี้4 โมงแล้ว โอเคเดี๋ยวปล่อยเขาทาน้ำมันไปก่อนแล้วเดี๋ยวเราไปเตรียมตัวเรื่องผสมปูนกันครับ ครับผมและอีกหนึ่งขั้นตอนสำคัญนะครับของการหล่อผนังสำเร็จรูปนะครับผมก็คือการใส่โฟมนะครับก็ก่อนใส่โฟมเราก็หยิบโฟมมาแล้วก็ขยี้น้ำมันหน่อยเสร็จแล้วปุ๊บเราพลิกหงายท้องขึ้นนะครับเอาด้านที่ขยี้น้ำมันขึ้น แล้วก็ยัดเข้าไปใต้เพจอย่างนี้เพื่อป้องกันไม่ให้ น้ำมันติดไม่ให้ คอนกรีตติดใต้ล่างของเพจนะครับเวลาเชื่อมมันจะได้เชื่อมง่ายแผ่นมันค่อนข้างสะอาด เดี๋ยวครับผมมันก็จะเป็นช่องแบบนี้ โอเคครับตอนนี้ปูนพร้อมแล้วรีบวางโฟมก่อน ครับผมก็เทปูนเสร็จไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมกับแผงผนังด้านข้างฝั่งตัวบ้านเก่านะครับก็จะมีเปลี่ยนแปลงก็คือจากของเดิมที่เป็นหน้าต่างขนาดกว้างเมตร 20สูงเมตร 10 เซนนะครับก็เปลี่ยนเป็นบานตายนะครับผมก็คือขนาด60คูณ202 เมตรนะครับผมทั้งหมด4บานเฉพาะฝั่งนี้ทั้งหมดเลยนะครับผมก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาถึงปุ๊บแล้วก็จะยกขึ้นตั้งเลยก็จะเหลือแผงใหญ่ที่เป็นแผงด้านประตูหน้าอีกแค่แผงเดียวก็จะจบงานผนังทั้งหมดนะครับ ก็หลักๆอันนี้ก็คือ2แผงเนี่ยผมใช้ปูนไป4ลูก แบ็คปูนทั้งหมดกี่ลูกวะ แบ็ค ปูน4ถุงมา ปูนใช้ปูนไป4ถุงครึ่งนะครับผมปูน4ถุงครึ่ง ก็ได้แผงใหญ่มา2แผงนะครับในตอนนี้ ก็จบเรียบร้อยแล้วครับผมแล้วเดี๋ยวยังไง ติดตามชมกันต่อ EP ต่อไปในวันพรุ่งนี้นะครับเหนื่อยลิ้นพันกันในวันพรุ่งนี้นะครับผมถ้ายังไงก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับผม โอเคครับทีมงานส.สุนันท์การช่างสวัสดีครับ